สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไมโครโฟนรุ่น SK-666 นะครับ ก็จะเป็นไมค์สายนะครับ ก็จะเป็นไมค์สายนะครับ เสียบกับ ช่องไมค์นะครับ 6.3 M นะครับ ก็เสียบ นะครับ ก็ สายใหญ่นะครับ ก็สายก็จะยาว ประมาณ 3 เมตร 3.3 เมตรนะครับ ประมาณนี้ครับที่ ก็ยาวนะ แล้วก็ตัวไมค์เนี่ยน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.3 กิโลนะครับ ก็คือ 3 ขีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปไมค์ นะครับ ตอนแรกมาก็จะถอดกันนะครับ เหมือนตามภาพนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ประกอบง่าย เสียบเข้าไปก็ จับ กระชับมือนะครับ รุ่นนี้ก็ เดี๋ยวเราลอง มาเปิดเทสกับลำโพงรุ่นนี้ดู
Bluetooth mode.
นะครับ แล้วผมก็เปิด ไมค์นะครับตัวนี้ เปิด Echo หน่อย ก็จะมีสวิตช์นะครับ ก็เปิด ฮัลโหลเดี๋ยวนะ เอาผมเสียบไม่แน่น เดี๋ยวนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นะครับ ก็ รุ่นนี้ก็โอเคนะครับ เสียงพอดีผมใกล้ไมค์ไป ใกล้ลำโพงก็ นี่นะครับเสียง ก็โอเคนะครับ เสียงดีดู ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3โอเคนะครับ